มาจ้าพี่น้อง ปีใหม่กินลาบกินก้อยกันจ้า ก้อยเนื้อนะคะเนาะ ก้อยเนื้อแซ่บๆค่ะ ดูน่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่น้อง มาช้ายังดีกว่าไม่มาค่ะ มาเมื่อนี้ ลาบค่ะ ไม่มีเวลาไม่ตะเลาะค่ะ ก้อยค่ะ ก้อย ก้อยเนื้อมันนี่ก้อยเนื้อแซ่บๆนำกันนะพี่น้องค่ะ ก้อยเนื้อใส่ตับใส่ ลิ้นมันหั่นนะ อันเครื่องในแห่งสุกอยู่แต่ว่าเนื้อหั่น ดิบ แม่จังก็อยากนะมาค่ะ ที่ไม่กินลาบกินก้อยนะคะเนาะ อืม อืม ไม่หักอ่ะ แซ่บจ้ะ โอ้โหคำ อืม อืม ลูกความเปิดทีวีทางเปิด iPad <laughs> อืมแซ่บจ้ะพี่น้องค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้ อืม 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 ต้องหานักแก้ค่ะต้องหานักแก้ อะไรค่ะพี่น้องเลย แล้วปีใหม่พอดี พอดีสั้น <laughs> ปีใหม่เออ มันสั้นสั้นสั้นสู่จะสั้นสู่ <laughs> กินผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ น้ำมังุ่น โอ้เข้ากันเลยเนาะ กับน้ำกับนุ่นกับอันนี้สุสา ไม่แซ่บไปเลยพี่น้องค่ะ ลาบขม จักหน่อย อืม อืม พู้นน่ะ คันลาบดิบน่าจังมักเฮ็ดผักผักผักจักหน่อยเนาะ ลาบตอนบ่ถนัดเป็น ต้องฟักเอา อืม อืม กินแต่ปลาดิบเลย ไม่กลับมาจังเลยกินอีกแล้ว ซูชิ มากุโระ ชูทาโร่ กินไปแถวหนึ่ง แถวหนึ่ง เพิ่งเคยจะอิ่ม ให้พอเพิ่นแถวหนึ่ง เนื้อดิบน้ำแนวเลยมันจะปลาดิบแบบแบบ อืม ครับ น้ำงูยี่ห้อนี้ก็แซ่บบ่ส้มหลายเด้อ จิ้มบางยี่ห้อส้มส้มกินร้านอาหารพี่น้องค่ะ เขาเอาบ่ดีเห็นไหมเนาะมาขายเนาะ บ่ได้อันกินเป็นขวดเนาะกินเป็นแก้วจั่งซี้แหมค่ะ กินเทื่อละเป็นขวดก็บ่ไหว <laughs> ออกร้านอาหารบ่ไหวเด้อ ออกร้านอาหารบ่ได้เลยพี่น้องหัวสัก <laughs> อันเทื่อละแก้ว จิบ จิบมา อืม มื้อนี้ก้อยแซ่บอีหลีค่ะ ก้อยแรกของปีนี้ค่ะ ก้อยแรกของปีกับพี่น้องค่ะ ครั้งแรกของปีเนาะ อืม ให้หลายๆเด้อ ย่านสิบ่หมดงั้นบ่ตายหลาย อืม อืม โอ้ค่ะนี่พุ่นน่ะพี่น้องว่า อืม เห็นไหมเบิ่งข่าวบ้านเราก็บ่ต้องเฮ็ดหลายคักเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่บ่ค่อยมีเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะหยัง เราขับรถเราบ่กินเหล้าเลยเด็ดขาดค่ะ ใช้แท็กซี่ใช้รถไฟเอา เดินทางเราจะบ่แตะเหล้าเลย อุบัติเหตุบ้านเขาจะบ่ค่อยมี นี่ก็สิมีต่างจังหวัดที่มันแบบ ถนนใหญ่ๆค่ะ อาจจะ มีแหน่เนาะแต่บ่หลาย นอกจากบ่เห็นเลย นำหมู่นี่เงียบ มันออกต่างจังหวัดเพิ่นเข้ามาคือกันนะ วันจันทร์เขาค่อยเปิดไหม โอ้ย ลื่นหมด <laughs> ก้อยแซ่บ เอ้ยกินปลาแซลมอนเฮ้ย เขาอยากกินก้อย ปลาแซลมอนน้อยก่อน <laughs> อื้อหือ ครับบ่ครับ แฟนเราตัว อะไรจ้ะอิ่มแล้วทำไม มันติดแน่นพดตอนแรกเนาะ <laughs> อืม อืม ครับ อืม อือหือ ครับ แซ่บพอพี่น้องค่ะ มัดแอนแซงค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ คลิปนี้แม่จังขอตัวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ผิดพลาดประการใดเสียงรบกวนเสียงดังก็ขอโทษขออภัยแล้วค่ะได้อพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ